ยาฮู
เฮ้ยเคียมันมาเลยเพื่อนคันนึง
เดี๋ยวกูจะล่อหลอกมัน
ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว เออมันยิงแล้วเพื่อน มันยิงแล้วเพื่อน
มันยิงแล้ว
อ้า นี่คือการท้าทายท้าทายชีวิต
ทำไมโจรคนนี้มันคนร้ายคนนี้มันเป็นใช้เครื่องบินครับ
เอาไปคนแล้วคนเดียวแจ็คเคบินกูเสกมาไง
มันจะได้ยิงกูไหมล่ะเอาอะ
โอ้โหยิงยังไงให้โดนครับเนี่ย
มาดิเหี้ย
ยังไงให้โดนอ่ะกูไปกูปวดหัวกูบอกเลย
หนีตำ หนีตำรวจแบบดูไบอ่ะ
เออ
เฮ้ยกูขับได้เพื่อนกูขับได้
ขับได้ไหม
ขับได้นี่ไงเป็นไง
อย่านะมึงอย่านะมึง อย่าไอ้ที่อย่ามึงขับมาเสียวมาก
เป็นไง
มันจะเหินไหมวะ
เฮ้ยเขาล่อลงน้ำว่ะ
โอ้โหไม่รู้
ล่อลงน้ำว่ะ
ขับไปล้อหลอกเฮ้ย
มึง โอ้ยโอ้โหเหี้ย
เอ้ย เหี้ยเกือบไปแล้ว
โอ้โห
เหี้ยตกน้ำไปแล้วเอ็มไอ้
สัตว์
ต้องเหินครับ
เหี้ยตกน้ำ เอ็มหอเราจะพังเอ็ม